บัตเตอร์ครีมสูตรไหนที่ทำจากเนยสดแท้นะคะ เราก็ต้องทำใจยอมรับธรรมชาติของเนยสดแท้ที่ทำจากไขมันนมวัวแท้ๆเนี่ยค่ะว่าเขาจะไม่ทนความร้อนเลย ในสูตรนี้ของแม่ละเมียดนะคะ เราจะทำเป็นแบบอิตาเลียนบัตเตอร์ครีมนั่นก็คือมีการใช้ไข่ขาวนะคะ ตีให้ตั้งยอดแข็งด้วยน้ำเชื่อมร้อนๆ ซึ่งไข่ขาวที่ตีให้ตั้งยอดแข็งด้วยวิธีเนี้ยมันจะคงตัวได้ดีกว่าการตีไข่ขาวด้วยวิธีอื่นๆค่ะ และพอเราเอาเนยสดแท้ๆนะคะ ใส่ลงไปก็จะรวมตัวกันเป็นบัตเตอร์ครีมที่นุ่มอร่อยละลายในปากไม่เลี่ยนแล้วก็คงตัวได้ดีค่ะ
เขา
ต้องใช้คำว่าคงตัวได้ดีและทนร้อนได้ดีกว่าสูตรอื่น ๆ ที่ใช้เนยสดด้วยกันนะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเนยสดแท้ธรรมชาติของเขาคือไม่ทนความร้อนอยู่แล้ว ถ้าเราอยากจะได้แบบทนความร้อนแบบสุดๆ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้มาการีนแทนนะคะ ซึ่งทำจากไขมันพืช แต่ก็ต้องแลกกับความไม่อร่อยแล้วก็มีไขมันทรานส์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ดังนั้นนะคะบัตเตอร์ครีมทุกสูตรที่ทำจากเนยสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสูตรไหนที่จะทนร้อนได้ดีที่สุดในโลกค่ะ นี่คือกล้าพูดกล้าบอกแบบจริงใจไม่ไก่กา ว่าสูตรที่แม่ละเมียดใช้ทำขายจริงแล้วก็ใช้สอนนักเรียนเนี่ยเป็นสูตรที่ทนร้อนได้ดีกว่าสูตรอื่น ๆ ที่ใช้เนยสดแท้ด้วยกันนะคะ และทนร้อนได้ประมาณหนึ่งเท่านั้น อร่อยนัวและไม่เลี่ยนและสามารถใช้แต่งเค้กได้ทุกแบบเลยค่ะ